ครับอ้าวโอเค
จ้ะ อันนี้ได้จ้างคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ ไปแสดงในวันที่ 21 มีนา ปี 69 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเป็นเวลาหนึ่งคืนเนาะค่ะ แสดงที่วัดโพธิ์ศรี บ้านผือ ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ราคาของเราสิอยู่ที่340,000ค่ะ แม่สิมัดจำ30,000เนาะที่เหลือ มื้อแสดง310,000ค่ะ แล้วก็สิ่งที่แม่ต้องเตรียมให้ ทางหมอลำสิมีข้าวสารสามปุ๋ยค่ะ ไก่หมูหรือปลาอย่างใดอย่างหนึ่ง 50 กิโล
ข้าวสารนี่เน้นข้าวเหนียวก็ได้
อันใดก็ได้ค่ะ
อันใดก็ได้เนาะ
จ้าพ่อแล้วแต่เจ้าภาพสะดวกค่ะ
นี่เพิ่นหันมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะน้องหันมาครับ ฮักแพงหันมาทางนี้หน่อยฮักแพงอันหนึ่งสอง โอเคครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับจ้าสวัสดีครับ
เอ้า ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์สิครับ เพิ่นว่าตัวใหญ่กันในโทรศัพท์เตี่ย ไอ้ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์ติ ผู้ใดว่าเมื่อกี้นะเจ้าบอกว่านะ ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์ติ ในโทรศัพท์ผู้น้อยติ
ผู้น้อยกับเจ้าหน่อยเนาะก็บ่ซื้อเจ้าใหญ่เนาะ
เขาว่าสร้างไปถึงบ้านข่อย69ก็สิเป็นสาวถึงกว่านี้อีก
โอ้
อีก2 ปีข้างหน้า
อีก2 ปีได้ข่อยมาติดต่อไว้นี่
อีก2 ปีข้างหน้า
ป๊าดช่วยกัน
เสียงนี่ล่ะก็สิหวาน
ครับคนที่
เราเป็น FC แล้ว
นี่ครับ เจ้าภาพเพิ่นมาจ้างตัวปี69พุ่น เอาเดี๋ยวให้เนาะเดินหน้าไปนำกันตัวถือว่าสุดยอดเลยครับ ดังคักดังแน่เนาะ
ดังแน่ครับ
เห็นบ่
แม่หลายเลยแม่หลาย
ดังคักเลย FC มันหลาย
โอ้ย69กระทา คุยกับซอยเรียบร้อยแล้ว69ก็รอ ปี69ก็รอ เอ้ยอีก2 ปีนึงอีก2 ปีนึงแม่
ปี69แม่กระทา
บ่โดนดอกค่าเดียว
มาปี69ค่ะไม่ได้มาปี68นะคะ
เพิ่นบ่ได้มาปี68นะจ๊ะปี69นะจ๊ะอีก2 ปีนะจ๊ะ เดือนไหนนะ
อันนี้คุยน้ำไผ่ผู้ใดว่า
ใช่ไหมส่องไงแม่ส่องไง
ตรงไง
ส่องไงไทยคลิป
พี่ใดแม่กะสิล่อค่ะ
เอาดี
สำหรับอีหลาสำหรับเพชรบ้านแพง
เตรียมไปเงินเตรียมไป เตรียมไป
เงินที่มันไหลออกมาจากคนที่จ้างหมอลำเงินที่เก็บไว้ก็มีหลาย
โอ้ยแบงค์นะแบงค์ลูกเนี่ย
อันนี้ธนาคารเพิ่นบอกว่าไม่รับแล้วคุณเก็บไว้ในบ้าน ก็เลยที่ว่าเอามาจ้างหมอลำ
โอ้คือดีแท้
ดีได้ตัวดี
เอาบอกได้บอกพี่น้องในปี69เนี่ย อยู่บ้านไหน
บ้านผือตำบลบ้านผือค่ะ
โอจอมพระ
อำเภอจอมพระใกล้ๆนี่ละจ้า มักหลายมักมาหลายปีแล้ว
โอ้ยอยากไปอยู่เด้จำได้อยู่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
นั่นล่ะกับพี่น้องเฮานี่ล่ะ
ครับ
แล้วปีที่แล้วนะคะ
ยิ้มบ่ได้ดอก
ปี2 ปีมาแหละหลังจากโควิดแล้ว
บ่เป็นหยังแม่ก็จะได้ซื้อแป้งแต่งตัวมันสิงามกว่านี้ตัว
โควิด
คือว่าอันมีเวลาเกือบ2 ปีนี่ แม่ก็จะได้ไปซื้อแป้งมาท่าหน้าท่าตายยังมันก็จะได้
คักเนาะคักคักดีสอบคนนัดมานี่มาครับมื้อนี้มา
บอกเพิ่นหมู่บ้านก็ว่ามานี่ตอนแรกว่าแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดสัญญาอยู่บ้าน
ครับ
มันไม่มีทำสัญญาอยู่บ้านก็บอกว่าก็เลย จังหวะพอดีบ่ต้องไปสารคามไง
โอเคครับโอเคเอาสู้ๆ
ยังก็ดีไปหมดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พูดเมาดีหลีเลยเริ่มประเสริฐเอาจอมพระนั้นเป็นงานอะไรนะ
บุญพระเวท
โอ้บุญพระเวท
ค่ะเอาบุญพระเวท กินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
เมืองแนวออนซ่อนเนาะคนหลายเนาะ
มันต้องสุดอยู่แล้ว
ออนซ่อนเนาะเมืองแนว ออนซ่อนหลายเพราะพ่อผุนกับอีหลาก็ประมาณ18 19หรอบ่
19 ปีกำลังสาวกำลังงาม
กำลังพอดีด้วยนะ
แม่ก็สิพยายามลดอายุ
อีแม่ก็ตอนนั้นกันนะสิประมาณสัก
70
อีหลีเนี่ย
ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่
65
โอ้70ครับขอบคุณหลายๆนะแม่ขอบคุณหลายๆนะครับรอครับรอครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าในฟอร์มไหมครับมึงเราจะลืมกดไลค์กดแชร์มา
ครับครับ
ฮักแพงหันหน้าทางนี้หน่อยฮักแพงอันหนึ่งสอง
ซ้ำนี่ไปถึงบ้านเฮาเป็นสาวอีก
โอเคครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับจ้าสวัสดีครับ
เอ้า ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์สิครับ เพิ่นว่าตัวใหญ่กันในโทรศัพท์เตี่ย
น้องหักแพง
ไอ้ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์ติ ผู้ใดว่าเมื่อกี้นะเจ้าบอกว่านะ ตัวใหญ่กันในโทรศัพท์ติ ในโทรศัพท์ผู้น้อยติ
ผู้หน่อยกับจ้อหน่อยเนาะก็บ่ซื้อจ้อใหญ่เนาะ
เขาว่าซ้ำไปถึงบ้านข่อยหกเก่ากับสิเป็นสาวถึงตัวนี้อีก
โอ้
อีก2 ปีข้างหน้า
อีก2 ปีได้ข่อยมาติดต่อไว้นี่
อีก2 ปีข้างหน้า
ป๊าดช่วยกัน
สวัสดีค่ะสวัสดี
เพิ่นมาแจ้งตัวปี69เพิ่น เอาเดี๋ยวให้แอดมินมาหาเพิ่นทายพี่น้องเพราะว่า เราทีมแอดมินเราจะไม่ทับซ้อนกัน เนาะ เราจะไม่ซ้อนกันพี่น้อง เอา นี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่ดีพี่น้องฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมครับ เมื่อเราก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวน้อยเพื่อนแพงนี่พี่น้องเนี่ยช่องใหญ่ช่องหลักนะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้อง FC เขามาแตกสวยๆเลยครับเขามาหาอยู่พอ ดังบ่ ดังคักดังแน่เนาะ
ดังแน่ครับเลย
เห็นบ่
แม่หลายเลยแม่หลาย
ดังคักเลย FC มันหลาย
โอ้ย69กระทา
อ่า
คุยกับซอยเรียบร้อยแล้ว69ก็รอ ปี69ก็รอ เอ้ยอีก2 ปีนึงอีก2 ปีนึงแม่
ปีหกเก่าแม่กระทา
บ่โดนหรอกค่าเดียว
มาปี69ค่ะไม่ได้มาปี68นะคะ
เพิ่งมาได้มาปี68นะจ๊ะปี69นะจ๊ะอีก2 ปีนะจ๊ะ เดือนไหนนะ
อันนี้คุยน้ำไผ่เนี่ยคุยได้ว่า
ใช่ไหม
ฮะ
ส่องไงแม่ส่องไง
ตรงไง
ส่องไงไทยคลิป
อ๋อพี่ไดแม่กะสิล่อค่ะ
วิเราดี
สำหรับอีหลาสำหรับเพชรบ้านแพง
ส่วน เตรียมไปเงินหน่อยเตรียมไปเตรียมไป
เงินที่มันไหลออกมาจากคอยสิจ้างหมอลำเงินที่เก็บไว้ก็มีหลาย
โอ้ยแบงค์แน่แบงค์ลูกเนี่ย
อันนี้ธนาคารเพิ่นบอกว่าไม่รับแล้วคุณเก็บไว้ในบ้าน ก็เลยที่ว่าเอามาจ้างหมอลำดีแต่ตัวดีมาโดนแล้ว
โอ้คือดีแท้ เอาบอกได้บอกพี่น้องในปี69เนี่ยอยู่บ้านไหน
วันที่ บ้านผือตำบลบ้านผือค่ะ
โอจอมพระ
อำเภอจอมพระใกล้ๆนี่ละจ้า มักหลายมักมาหลายปีแล้ว
โอ้ยอยากไปอยู่เด้จำได้อยู่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
นั่นล่ะกับพี่น้องเฮานี่ล่ะ
ครับโอ
แล้วปีที่แล้วนะคะ
้
ยิ้มบ่ได้ดอก
ปี 2 ปีพุ่นแหละหลังจากโควิดแล้วมั้ง
บ่เป็นหยังแม่ก็จะได้ซื้อแป้งแต่งตัวมันสิงามกว่านี้ตัว
โอ้นั่นเนาะ
คือว่าอันมีเวลาเกือบ 2 ปีนี่
จ้ะ
แม่ก็จะได้ไปซื้อแป้งมาท่าหน้าท่าตายยังแม่ก็จะได้
โอ้คักเนาะคักคักดี สอบเพิ่นนัดมานี่มาครับมื้อนี้มา
บอกเพิ่นหมู่บ้านก็ว่ามานี่ตอนแรกว่าแต่เพิ่นจะไปเฮ็ดสัญญาอยู่บ้าน
อ๋อ ครับ
มันไม่มีทำสัญญาอยู่บ้านก็บอกว่าก็เลย จังหวะพอดีบ่ต้องไปสารคามไง
โอเคครับโอเคเอาสู้ๆ
ยังก็ดีไปหมดกับสาวน้อยเป็นบ้านแพงนี่
พูดเมาดีหลีเลยเริ่มประเสริฐเอาจอมพระนั่นเป็นงานอะไรนะ
บุญพระเวท
โอ้บุญพระเวท
ค่ะเอาบุญพระเวท กินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
เมืองแนวออนซ่อนเนาะคนหลายเนาะ
มันต้องสุดอยู่แล้ว
ออนซ่อนเนาะเมืองแนว ออนซ่อนหลายโอ้พ่อผุนกับอีหลาก็ว่ามัน10 18 19หรอบ่
19 ปีกำลังสาวกำลังงาม
กำลังพอดีด้วยนะ
แม่ก็สิพยายามลดอายุ
อีแม่ก็ตอนนั้นกันนะสิประมาณสัก
70
อีหลีเนี่ย
ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่
65
โอ้70ครับขอบคุณหลายๆนะแม่ขอบคุณหลายๆนะครับรอครับรอครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้านี่พอไหมครับมึงเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวน้อยเพชรแพงนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ทั้งรถแห่แม่นค่ะพี่แม่นแต่
อันนี้สิให้เก็บไว้น้ำพ่อเลยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ อยากได้เดี๋ยวตัวนี้จะถ่ายรูป
พ่อใหญ่แม่กำนันถือไว้แม่เจ้าภาพถือไว้ ใส่กระเป๋าเมีย
ไปใส่แล้ว
ได้โอ้
ตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ
หมู่สองน้ำในแม่ลูก
ค่ะ หมู่ 2เนาะ
อย่าไปถืออย่างเด้อ
มีถือรัตนาอยู่นี่
30ทางเนาะค่ะเบอร์สังกะสีหนูสิโน้ตไว้ข้างล่างในสัญญานะคะพ่อเดี๋ยวพ่อโทรคุยกับเพิ่น ค่ะโทรคุยกับพ่อแต้มเลยค่ะ
บอกไปแล้ว
จ้ะบอกแล้วไว้ให้ค่ะ
เข้าไปแล้วเด่น
ค่ะ
กลุ่มหนึ่ง
แม่ค่ะ
มือจะเอียดมือจะเอืองเข้าไปแล้ว
มาจังสิล่ะอบอุ่น
คุณประเวศค่ะเทศมหาศาสตร์
นี่พี่น้องชาวบ้านผือเด้อพี่น้องนี่มาหลาย กะว่า
ประจำปีว่านสู้ในกับศิลปินได้
แล้วเราก็ยัง
สองมือกันแล้ว
พี่บ่ทายเด้อ พี่ย่านพี่ถือด่ากันท้ายอ้วนน่ะ
ไปเฮ้า